แกเต้นได้ทีนี้แหละแกเฒ่าแล้ว
อุ้ยแม่เต้นได้เยอะนะ
ได้ไหมเต้นได้เยอะเอายั่วๆได้ไหม
นางเสือดาวคือ
เออแม่เสือสาวด้วย
แม่เสือสาวเนาะ
เออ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 อืมเออ
มันจะเห็นแม่เหรอ
เออนี่ไงแม่ต้องมาตรงหน้าบ้านเร็วๆหน้าบ้านเออเนี่ยสว่าง เนี่ยเออ
เขาจะว่าแม่อีกล่ะ เอาถ้าแม่เต้นไปเต้นเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์ว่าแม่อีกนะ
ไม่ว่าเพราะทุกตอนเนี้ยที่เก่งเคยที่แม่เคยเล่าให้เก่งฟังคือตรงเนี้ยมันเป็นลานซ้อมเต้นของแม่
อ๋อใช่ปิด
ปิดถนนตรงนี้เลยใช่ไหม
ปิดถนนเลย
เพราะว่าแม่ตอนนั้นแม่ทำทีมแดนซ์อ๋อ
ใช่ 40-50 คนน่ะ
เพราะว่าพี่คนนั้นยังมาบอกเลยเนี่ยพี่ก็ยังซ้อมเต้นกับแม่เขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ ใช่
อ๋อ นี่นะครับ
อุ้ยแม่เต้นน่าเกลียดไหมวะ
ไม่น่าเกลียดแม่
ไม่ใช่
นี่ไงคุณหนูบอกว่าแม่น่ารัก
เดี๋ยวคนคอมเมนต์ว่าแม่อีกอุ้ย
เออ
ทำน่าเกลียดสิว่า
ไม่ น่าเกลียดน่ารักเดี๋ยวคนชม
ไม่ถ้าคุณว่าน่าเกลียดนะเพราะว่า ไปเบิ้งรถเฮียดอกเขาสิเต้นท่านี่เบิ้ง
เออโคโยตี้เขายังเต้นท่านี้เลย
อ๋อเนาะเขาจะตีเขาก็ต้องเต้นทั้งสี่แมันบ้า
อืม
เอ้ามันไปแล้วนี่ ดัดจริตไหม
ไม่มันน่ารักแม่
น่ารักแต่เก่งนั่นสิแต่อาหารแม่ก็ยังอร่อยแต่เก่งคนเดียว
เออ
อุ้ย
แม่ไม่เหนื่อยเหรอทำเลย
ก็สบายอ่ะ
เก่งก็แม่เลิศเห็นไหม
เอาแม่ก็ทำตามเอาเราได้ออกกำลังกายนะลูกๆเราได้ออกกำลังกายนะ
เออได้ออกกำลังกายดูแม่แล้วหายเครียดเลยค่ะ นี่ FC สุรินทร์ครับชัดเจนค่ะ
อุ้ย ชอบภาษาสุรินทร์อ่ะ
แม่หอยน่ารักชอบมากๆเลย
ขอบคุณมากนะคะ
FC แม่หอยกับบอสเก่งค่ะเบิ่งดูคลิปติดคักกว่าซีรีส์พะนะอุ้ยขอบคุณมากนะครับ นี่อ่ะนี่แหละ วันนี้ก็มาทักทายตอนเย็นรอหุงข้าวเนาะแล้วก็ทำกับข้าว
หุงแล้วค่ะ
หลานสาวชอบเต้นท่าแมวท่าไหนอ่ะ
ท่าไหนร้านสาวไหน
แล้วเขาคุณกาญจนาบอกว่าหลานสาวชอบเต้นท่าไหนครับ
ท่าไหนบอกแม่เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู ท่าไหน
เออแม่หอยชอบเต้นท่าไหนท่าอยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ย
เอา ไหน บอกเขาบอกว่าหลานสาวชอบดูแม่เต้นท่าไหน
ใช่อ่ะพิมพ์มานะครับเดี๋ยวแม่จะเต้นให้ดูแม่มีใจว่าแม่มีหลายท่า
ท่าไหนท่าไหนเดี๋ยว มี
ท่าที่หนึ่ง
เอามันก็เรียงท่าไม่ได้เนาะ
อ๋อได้
ก็แล้วแต่จะคิดอ่ะ
เอาสักท่าเอาสักสามท่าแล้วก็มีชื่อให้หน่อย
ฮะ
ท่า
มันจะตั้งชื่อได้ยังไง อันนี้
อ่ะสักท่าหนึ่งอันนี้ท่าอะไร
ก็ท่านางงาม
อ๋อเอออันนี้หนึ่งท่าอ่ะเออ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 อันนี้ท่า
ไม่ใช่ เอาอันนี้ท่า
ไหว้ฟ้าไหว้ฝน
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ท่าลม
ท่าลมเด้าเออเออ
โลมา
เออกึ่งลงมา
อืม
ถ้ากึ่งลงมาต้องคุณกาญจนาพิมพ์มานะครับว่าหลานท่าก้นงอนงอนค่ะ
อ๋อ
เออต้นที่
อ๋อ อ๋อ
เออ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 
แบบนี้เหรอ อ๋อหลานชอบเต้นเหรอ ไม่ต้องอย่างนี้ตัวนี้ใช่ไหม
เออเออ
ท่านี้เหรอคุณกาญจนา เอาเมนปะบอกว่าใช่ไหม
นี่เลยค่ะใช่นี่ไง
เห็นไหมเขามีส่วนร่วมกับเรามันต้องก้นงอนอย่างนี้
อ่ะก็แม่
เอาหลานเขาก็ชอบเต้นเหมือนกันเนาะ
โอ้ยเหนื่อย อ๋อเขาชอบเต้นทักบนงอนงอน
เห็นไหม ก็ไม่มีคนว่าเรานะ
อ๋อที่แม่ไปเต้นตรงนั้นเออใช่ท่าก้นงอนงอนสวัสดี200ท่านนะครับ ชอบแม่หอยเจี๊ยเจ้าเจรจา เนี่ยใช่ค่ะชอบเต้นเต้นให้ดูอีกหน่อยค่ะคุณแม่
เอาเน่บอกว่าแล้วคนไม่
เขาหลานเขาจะเต้นตามนี่ไงคุณกาญจนาใช่น่ะนี่ค่ะเต้นให้อีกรอบหน่อย
คน เขาไม่ชอบแต่คนจะว่าแม่เอง
ไม่ว่าแม่เต้นขนาดนี้แล้วไม่มีใครว่า
ชอบแต่คุณกาญจนานั่นแหละคนอื่นเขาไม่ชอบนะเขาจะไม่ดูแม่นะ
แม่ลืมกดสวิตช์หม้อหุงข้าวหรือเปล่าคะ
โอ๊ยไปเบิ่งก่อน
กดไหมแม่
เอาไฟโอ๊ยไฟมันไม่ได้
อุ้ยไฟไม่ติด
เอาจริงๆไฟมันโดดออกมาจริงๆน่ะ
ไฟไม่ติด
เอาอันนั้นไง
ติด ต้องกดไหมเนี่ย
เอา
อ๋อกดแล้วโอเค
ทำไมถึงเห็นน่ะ
เขาว่าแม่ไม่ได้
เอา
กด อุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับไม่งั้นเราไม่ได้กินข้าวนั่นน่ะ
FC จะไม่ถึงเห็นเอา มันอันนั้นอีหลีมันไม่ติดจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยเนาะ
เอาเหมือนตาทิพย์เลยอ่ะ เอาเนาะเอาก็ดีแท้คนไหน FC คนชื่อว่าไง
เดี๋ยวนะเก่งเลื่อนดูก่อน
เอาก็ดีแท้
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
เพื่อนเหลียวเห็นไม่มีไฟจริงๆอ่ะ
คุณแตงรัตนา
โอ้ยขอบคุณมากนะคะถ้างั้นแม่ไม่ได้กินข้าวนะเนี่ย
บอทันปิดร้านง่ายบอกแม่
อันปิด4 ทุ่มจ้ะ
เก่งแกงแม่เปล่าไม่ได้แกง
จะหลอกแม่ให้เต้นใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคุณกาญจนาจริงๆหรือเปล่า
จริง
เก่งหลอกแม่ด้วยโอ๊ยทุกคน FC นะคะเก่งหลอกแม่นะ เขาบอกว่า FC บอกให้แม่เต้นก้นงอนๆเพราะว่าหลานเขาจะเต้นด้วย เก่งหาเรื่องอีกแล้วแม่ไม่รู้เพราะว่าแม่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ไง
พี่ไม่ได้หลอกอ่ะสาบานเอาอีกทีน้ำตาจะไหลเดี๋ยว ทิชชู่ทำเอาจริงๆแม่ไปเอาไม่เชื่อไปเอาโทรศัพท์แม่มาอ่านคอมเมนต์เลย
มันอ่านไม่ได้หรอก
เนี่ยเต้นอีกค่ะแม่เนี่ย เอายี่จะตัวเห็นอย่างเอา
ไม่เต้นหรอก คนอาจจะไม่ชอบแม่ก็ได้เขาจะว่าแม่เป็นบ้า
นี่ไงคุณกาญจนาทูลสุวรรณจริงๆค่ะ
อ๋อ
หลานหนูชอบเต้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่ไม่แค่เก่งจะอ่านชื่อเก่งจะจินตนาการชื่อเขาได้ยังไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอขอบคุณมากนะคะ
แต่อยากให้แมวหายเต้นอีกรอบค่ะ
เนี่ย
ก็คุณกาญจนา ดูลูกสาวก็มักเต้นท่าแม่คือกันจ้าแม่ยอดอ้อเคเคนะนี่ ลูกสาวก็มักเต้นท่าเหมือนแม่เหมือนกัน
เต้นเพลงอะไรอ่ะ นางฟ้ารถแห่ไหม
เต้นแบบ เต้นนางฟ้ารถแห่ไหมครับคุณแม่ยอดอ้อพิมพ์มาแม่จะเต้น คุณชายเกรซบอกว่าด
นางฟ้ารถแห่น่ะคุณกาญจนาน่ะรู้ไหมว่านางฟ้ารถแห่คือเพลงใคร
ูทุกวัน เพลงใครต้นฉบับอยู่นี่นะ
เอา นางฟ้ารถแห่คือเพลงใครอ่ะพิมพ์เห็นไหมเพราะว่ามันไม่ดังอ่ะมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ พิมพ์ไปใน YouTube มันไม่ขึ้นเลยไม่ดังอ่ะนางฟ้ารถแห่ ไงอีก
แม่พิมพ์แล้วเหรอ
มันไม่ขึ้น เก่งทำไมไม่ทำให้มันขึ้นน่ะ
มันขึ้นก็พิมพ์นางฟ้ารถแห่มันมีหลายมันเขาเรียกว่ามันมีหลาย
มันไม่ขึ้นไม่พิมพ์อ่ะ
ชื่อเพลงมันแบบว่ามันซ้ำกันก็มีคนละนักร้องอะไรเงี้ยต้องพิมพ์
นั่นแหละเราไม่ดังมันขึ้นมาจากของคนอื่นน่ะ
เราไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้
คุณกาญจนารู้ไหมว่านางฟ้ารถแห่คืออะไร
คุณอาโคยน้อย
อะเคย
TikTok กับเมื่อกี้ดูใน TikTok แล้วเสียงพูดไม่ตรงกันมาดูทางนี้ชัดกว่าอ๋อคุณอาโคย
เสียงพูดตรงกันแบบไหน
เมื่อกี้ดูใน TikTok ประมาณว่าปากกับเสียงไม่ตรงกัน
อ๋อเหมือนภาค
คุณลำดวนแม่เต้นอีกยังไม่เห็นแม่เต้นเลยนั่นเห็นบ่
เลย
อันนี้แกไม่ได้แกล้งนะจริงๆถ้ากระดกก้นค่ะแม่เนี่ยแม่ยอดอ้อเนี่ยเอาไม่ได้ตัวเอาเบิ้งนี่
มันเดี๋ยวไปเห็นดอก
ถ้ากระดกก้นค่ะแม่เนี่ยเห็นบ่กินที่ตัวแม่ให้อย่างอ๋อ
จะเป็นกระดูกคนเนาะ
เนี่ยตอนนี้กินข้าวไปดูไลฟ์ไปแม่หอยเต้นอีกหน่อยค่ะเนี่ยเห็นไหม เอาอีหลี แม่ FC ขอมานะ เขายังบอกเลยว่าแม่ลืมกดบอกข้าว
เนาะจะเป็นดีเนาะ
ต้องเต้นทดแทนเขา ร้องเพลงด้วย เอาจริงๆนางฟ้ารถแห่ ตอนนั้นก็ได้ตอนแรปมาตอนแรปมา
ได้ ตอนแรกว่าไง
ตอนแรปว่าไงวะขึ้นต้นว่าไง เอาอย่างยัดอะไรนะอะไรนะ
กระเทยหน่อยกระเทยเท่ากระเทยอ้วน
แรปแล้วก็เต้น
ไลฟ์สดนะเก่ง กระเทยหน่อยกระเทยเท่ากระเทยอ้วนหัวโปกกะมีผมยาวกะหลาย
น้องเพลิน
น้องเพิ่นกระจักเอาหยังยัดงามเต้นสะบัดกระหลุดลงหอดเอวเมาแลกกะแลตู่ไรซุยเมาแลกกะแลตู่ไรซุยโหลกโจกลอยคุยกระมวลกันเฮฮา
เออ อืม
มือนี้ร่วมกันกระเทยเลี้ยงนากระดานกระเต็นหมาหยอกฮา เลี้ยงนากระดานกระเต็นหมาหยอกฮา
เออ
เมาแล้วจะตีกันเด้อสู่เมาแล้วจะตีกันเด้อสู่ร่วมกันเป็นหมู่อย่าพากันหยาดผู้ชายเด้อค่ะเด้อค่ะ
อืม เออนี่เห็นไหม
เอาเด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 า
ดาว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  เป็นไงล่ะทุกคน ก็ฝากติดตามเพลงคุณแม่ด้วยเนาะ
อ๋อ กาญจนายังไม่รู้ว่าเพลงแม่นะเนี่ย
เพลงนางฟ้ารถแห่นะครับ ขึ้นต้น
กะกดฟังให้ได้เปียงหลายๆคนนั่นแม่ อัดไปแต่ว่า2 เดือนคนเบิ่งหน่อยๆนึง คนฟังหน่อยๆนึงมันมวนเด้ คำว่าเสียกดเบิ่งที่ล่ะ ถ้าไม่เชื่อว่ามันเพราะน่ะกดดูสิคะ
แม่หอยเต้นเก่งจังเลยค่ะเต้นได้ทุกท่าครับ
เมื่อก่อนไม่เป็นครูฝึกอ่ะ
แต่เมื่อก่อนแม่หอยเป็นครูฝึกแดนเซอร์ครับ
ใช่
แกเลยเต้นได้ทุกแบบ อยากดูแม่เต้นฮิปฮอปค่ะวสัน
ยังก็
เต้นฮิปฮอป
ฮิปฮอปแบบได้
ที่มันโยโยโยอะไรแบบนี้นะในผับนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอ ดูแม่หอยทีไรมีความสุขมากค่ะแม่หอยอารมณ์ดี กาญจนาคุณอาจจะว่าตอนแรกย่าก็ไม่รู้ย่าเลยถามน้องวันใสไปเอาท่าเต้นนี้มาจากไหนเขาเลยบอกว่าเป็นแม่หอย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อโลดแล้วรู้ไหมว่าแม่หอยมีเพลงนางฟ้ารถแห่อะ
เออนี่ต้องถามละ
ตอบมาสิคะคุณกาญจนา
คุณชายเกรซบอกว่ารับบทนางเต้นแล้วหนึ่ง คุณรอสักครู่กำลังพิมพ์บอกว่าลูกสาว2 ขวบยังดูแม่หอยเลยค่ะ FC จากจันทบุรี